ครับเราลงไปดูการกระตุกปลาครับ วางปลาเต็มเลยมันยังไม่ติดยังไงนะ ปลาขึ้นให้ดำหมดเลย โอ้ปลาขึ้นให้ดำหมดครับ เห็น
ไลฟ์สดด้วย
ใช่ เนี่ยมันมีแต่ปลามันก็ติด สวายไงนะ เฮ้ยตัวเล็ก ตัวเล็กระวังหนู ไปช่วยน้องหน่อย โอ้โหแน่นอนวะ เด็กๆอะเฮ้ยขาด เลยเอาไหม โน่ติดอีกแล้วนะ ติดทางนั้นเลยนะ นี่ครับท่านผู้ชมมีแต่ปลากันเลย ขึ้นมาดำหมด
โอ้โหดูด้วยนะ
ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย ปลาทางนั้นเลยนะ
ถือให้มัน
โทรศัพท์จะล่วงเอาสิ อย่าดูโยกโยก โยกเลยเด็ดตึกเลย
เดี๋ยวมาแล้วตัวนึงมันขึ้นมาแล้ว
เด็ดจึกเลย ติดทุกคนเลยนะดูดิโก่งทุกคันเลยนะ
เออ
โก่งทุกคันไปเลยนะ
ไม่อยู่เลยมาตั้งแต่เช้าแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องกลับแต่เช้าเลย
เนี่ยปลาทั้งนั้นเลยดูดูยิวกันมาแล้ว
เอาพรุ่งนี้
โอ้ยของแท้
มันจะน้อยไปไหนแล้ว
ตัวน้อยผูกเป็ดไหมลูก จุ๊บ
ไม่ขาดไม่ขาดไม่ขาด
มากับใคร
จุ๊บ จุ๊บอุ้ยโดนแล้วหนึ่ง นี่ครับมากันแล้วปลา โอ้โห
ใช่ใช่
เอฟเฟกต์คันเป็นไงสุดยอด action คัน อัดอย่างเดียวอะอัดตะพึดไง
ดูฝั่งนู้นแรง
ปลาทั้งนั้นเลยมันไม่โดนได้ยังไงเนี่ย พี่ส่วนใหญ่เป็นอะไรสวาย
ถวายนะครับ
เนี่ยดำไปดำมันปลานะ
คือโยนเป็ดออกไปเฉยไม่ได้มีอะไรอะ
ไม่ต้องมีเหยื่อเบ็ดเป็นตัวหลายๆตัวเห็นปะ มันเป็นเบ็ดกระชาก
คือมันเป็นอย่างเงี้ยนะ
เนี่ยมาเนาะ ดูปุ๊บปุ๊บ แบบงัดขึ้นข้างบนเลยอะเนาะดูเนาะนี่นี่นี่ข้างลิงไง
อย่างนี้มันก็สนุกอะเลย
สนุก ปลาทั้งนั้น โอ้โหได้ทีก็ไปนู่นอะ ขึ้นเลาะลิงมานะเดี๋ยวเขาล้างขึ้นเลย นู่นขึ้นแล้ว ขึ้นอย่างนั้นเลยวะ
มันไม่ขาด
โหถ้า 5-6 โลจะขึ้นไงวะสาวขึ้นนะ ไม่น่ารักเอ็นระดับกี่ปอนด์เถอะ ลองตัวไปละ นี่ครับท่านผู้ชมปลาทั้งนั้นเลย ปลาทั้งนั้น ขึ้นในดำมาเลย โอ้ดูตรงนู้นเปิดหน้ากว่าวางน้ำ ดูน้ำงูน นี่ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นสวายครับ
พอใส่
นู่นยกขึ้นมา <laughs> เด็กๆก็แน่นอนเนาะ เก่งไง
แบบเสียวจังเลย
5-6 โลจะขึ้นไงไง เป็นที่มาของโลละ20เพราะมันเยอะมาก
เพราะมันเยอะ
โอ้ให้ดำหมดเลย ตัวเล็กโชว์ดิ งัดโอ้โหทีเดียวโดนเลย <laughs> เฮ้ยตัวเล็กช่วยกันเลย ช่วย โอ้กระตุกทีเดียวเอาเลย เป็นไง action คันเป็นไงที่สุดนุ่นปลาขึ้นข้างหลิงไอ้ขาวนะ โชคดีก็ได้ปลาน้ำเงินแมงงี้ปลาแพงเลย
โอ้ยเหนียวไอ้ตัวน้อยเราไปดึง <laughs> มันคล่องนะ
เหลืองนะ
เออ
นี่ ยอดครับนู่น ปลาทั้งนั้น ไม่โดนก็ตียัดเข้าไป จึ๊ก
แต่เด็กน้อยได้กันไหม
นู่นไปนู่นเอาขึ้นแล้วนะ โอ้ยตรงเกงลายไปนู่นเนอะ เลยเสาไฟไปกัน
ไอ้ตัวน้อยสาวอยู่แล้วนะ
ไม่โดนตียัดเข้าไปปึ๊ก ปึ๊ก เอาใครจะโดนก่อนเอา 4-5 คันเนี่ย ปึ๊ก ปึ๊กโดนนู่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 นอุ้ยขาด
ไอ้ตัวน้อย
เฮ้ยนี่ก็โดน มือจัด นี่เรียกว่างัดหงายเงือบ โดดลงไปจับได้เลยนะ
เมื่อกี้มีคน
<laughs> ครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม